น่าจะได้อยู่
ถ้าคนไม่ชอบกลิ่นมัน
โอ้
กลิ่น
โอ้
อืม
เอาไว้สั่งกุ้งอยู่ตอนนี้
ไป
นี่ไงลูก
ชิมดูก่อนชิมดูก่อนนั่นแหละ
เนื้อปูนะเนี่ย
เอาดอกไม้ออกสิ
จะเอาทำไมมันไม่ใช่ดอกไม้ด้วยนะแครอท
แครอท
กินได้
แครอท
เอาไหม
เขาจะไม่เอาแครอทไปตกแต่ง
ทิ้งขยะให้หน่อยดิ อ่ะได้ปะลูก
เนื้อปู
น้องฟิวชิมดูสิ
ไหนเนื้อปู
ชิมดูสิลูก
เอาแครอท
เอาเนื้อปูมันก็ยี่มากมันก็ปัดมากมันก็รู้
อีกสิ
ข้าวน่าจะมาก่อนปะ
ห้ามน้องเด้อ
อะไรนะ
ครับมาเบิดแล้วเขายังมาใหม่
กุ้งซอสกุ้งผัดซอสมะขามยังไม่มา
เอาอีกสิ
แล้วมากปะ
วันนี้เอาอีก
น้องครับ
เป็นไงมากปะ
พี่ได้สั่งข้าวไปไหม
ทำไมไม่เอา
อะไรครับ
ข้าว
ข้าวโถนึง เอาข้าวมาก่อนพี่ครับครับครับ
กลับจะหมดก่อนแล้วนะนี่
กลับหมดก่อนนี่ นั่งยกกันมาหายเพื่อนยังไม่เห็น
นี่
โอ้ยล่มมาน่ะ
อ๋อลมพัดไฟมา
ล่มพัดไฟมา
โอ้ ไอ้บ่ เป็นไง
ลมพัดโอ้ลมพัดไปถาดมึงใช่ โอ้โหห่อนเลยล่าง
นั่นน่ะเปลวไฟมันมามันก็ห่อนแล้วเนาะ